หนูชื่อเด็กหญิงมินิตาวงศ์จำปา อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่5/5 ค่ะ วันนี้หนูจะมาอ่านออกเสียงบทร้อยกอง เรื่องสังทองตอนกำเนิดพระสังค่ะ เมื่อนั้นพระสังซ่อนอยู่ ก็รู้สิ้น พระแม่ไปป่า เป็นอาจิน ในจิตคิดทวินทุกเวลา จะใครออกช่วยพระแม่เจ้า สงสารผ่านกล่าวเป็นหนักหนา เหนื่อยยากลำบากกายา กลับมาจนค่ำแล้ว ร่ำไร ไม่ว่าลูกน้อยเป็นหอยปู อุ้มชูชมชิดพิสมัย